ความหมายของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยมีการ ให้นิยามศัพท์ไว้ครับว่าผู้เสียหายหมายถึงบุคคลที่ได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดทางอาญารวมถึงบุคคลอื่นๆที่มีอำนาจจัดการแทนตามมาตรา 4 5 และ 6 ด้วย คราวที่แล้วนะครับเราได้บอกไปแล้วครับว่าองค์ประกอบของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับมีด้วยกันอยู่ 4 ข้อนะครับต้องให้ครบทั้ง 4 ข้อต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง 4 ต้องที่ 1 คือ อะไรครับคุณณภาพรครับ
ค่ะอาจารย์
ต้องที่ 1
ต้องมีการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งค่ะ
ต้องมีการกระทำความผิดทางอาญาฐานใดฐานหนึ่ง ต้องที่ 2 ครับพระประวีณครับ พระประวีณ
อาจารย์ครับผมอาจารย์ครับผมขออนุญาตตอนนี้ผม อยู่ข้างนอกอยู่ครับผมไปถวาย
อ๋อโอเคครับ คุณวรการครับ ต้องที่ 2 ครับ
ต้องเป็นบุคคลครับอาจารย์
ต้องเป็นบุคคล พระอุบาสกครับต้องที่ 4 ครับ
ครับ
ต้องที่ 3 ครับ
ต้องได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานนั้นครับ
โอเคพระองค์เมืองครับต้องที่ 4 ครับ
ผมเข้ามาไม่ทันมั้งครับอาจารย์วันนั้น
โอเคครับพระณัฐวุฒิครับณัฐวุฒิณัฐวัฒน์
ณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒิครับต้องที่ 4 ครับ
ต้องมีอำนาจจัดการแทนได้ครับ
ใช่เหรอครับ ต้องสุดท้าย พระกิติพงศ์ได้ไหมครับ ต้องสุดท้ายครับ ต้องสุดท้าย อยู่ไหมครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ จิ๊กซอว์นะครับหรือตัวต่อสำคัญของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยจะต้องครบทั้ง 4 ข้อ หากขาดข้อใดข้อหนึ่งไปนะครับเราไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย ต้องแรกครับต้องมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้น ความผิดทางอาญาจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ย จำเป็นต้อง ครบทั้ง 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือ ต้องมีการคิด ขั้นตอนที่ 2 คือ ต้องมีการตกลงใจ และขั้นตอนที่ 3 คือต้องมีการตระเตรียมการ ขั้นตอนที่4คือต้องมีการลงมือกระทำความผิด เพราะฉะนั้น
ทีม
คำว่าผู้เสียหายนะครับในต้องที่1คือจิ๊กซอว์ตัวที่1เนี่ยที่บอกว่าจะต้องมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นนั้นจะต้องครบทั้ง4เงื่อนไข ต้องมีการคิด ต้องมีการตกลงใจ ต้องมีการตระเตรียมการ และต้องมีการลงมือกระทำความผิด ถ้าครบทั้ง4ขั้นตอนนี้เราถือว่ามีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้น ลองดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า ณภาพร ต้องการที่จะ ทำร้ายเพื่อนสักคนหนึ่งในห้อง ต้องการที่จะ ทำร้ายร่างกายวรการ ณภาพรก็ตั้งใจครับว่า ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกา ซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยได้มีการนัดหมายนิสิตทั้งห้อง ให้ไปประชุมพร้อมกัน ณภาพรก็ตั้งใจว่า ถ้าเจอหน้าวรการเมื่อใด ณภาพรจะลงมือทำร้ายวรการ คำถามก็คือ ณภาพรมีการคิดหรือยัง คำตอบคือคิดแล้ว ณภาพรมีการตกลงใจหรือยัง ตกลงใจแล้ว ณภาพรมีการตระเตรียมการหรือยัง พอณภาพรเจอวรการ วรการเดินมาถึงด้านหน้า ของณภาพร ณภาพรก็ไม่ได้ทำอะไรวรการ คำถามคือ มีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นหรือยัง มีการตระเตรียมการหรือยัง
ยัง
มีการลงมือกระทำความผิดหรือยัง ยังไม่มีครับ เมื่อยังไม่มีเราถือว่ายังไม่ครบองค์ประกอบในข้อที่1คือยังไม่มีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้น ดังนั้นวรการจึงไม่ใช่ผู้เสียหาย ตอนที่เราเรียนวิชากฎหมายอาญา ผมเคยบอกกับพวกเราไปครับว่า ขั้นตอนที่เราจะดูว่ามีความผิดทางอาญาเกิดขึ้นหรือไม่นั้นเนี่ย จะต้องดูครับว่ามีการคิดมีการตกลงใจมีการตระเตรียมการหรือมีการลงมือกระทำความผิดครบทั้ง4ขั้นตอนหรือยัง ถ้าขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปเราถือว่าไม่มีการกระทำความผิดทางอาญาบุคคลนั้นไม่ต้องรับผิดทางอาญา แต่มีข้อยกเว้นอยู่ครับว่า ความผิดบางเรื่อง ความผิดบางฐาน แม้จะยังไม่ลงมือกระทำความผิด เดินมาถึงแค่ขั้น คิดตกลงใจและแค่ตระเตรียมการ กฎหมายเอาผิดแล้ว ความผิดเหล่านั้นเนี่ยนะครับถูกยกเว้นไว้ว่ามีความผิดอยู่4ประเภทครับ ประเภทที่1คือความผิดที่กระทำต่อองค์พระมหากษัตริย์ องค์ราชินี ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ แค่คุณคิด คุณตกลงใจ คุณตระเตรียมการ คุณยังไม่จำเป็นต้องลงมือครับกฎหมายก็บอกว่าคุณมีความผิดฐานเหล่านั้นแล้ว เงื่อนไขที่เป็นข้อยกเว้นที่2คือเป็นการตระเตรียมการที่กระทำความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ก่อให้เกิดความปั่นป่วน ความแตกแยกในราชอาณาจักร คุณไม่จำเป็นต้องลงมือครับ คุณคิดคุณตกลงใจคุณตระเตรียมการกฎหมายเอาผิดแล้ว เงื่อนไขที่เป็นข้อยกเว้นข้อที่3ครับ เป็นการตระเตรียมการในการกระทำความผิดต่อความมั่นคงภายนอกราชอาณาจักรที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องลงมือครับเดินมาถึงขั้นตอนที่3คือ ตระเตรียมการกฎหมายเอาผิดแล้ว และเงื่อนไขที่เป็นข้อยกเว้นข้อที่4ก็คือความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการวางเพลิงเผาทรัพย์ แม้คุณจะยังไม่ลงมือเผาทรัพย์ครับคุณแค่เตรียมน้ำมันที่จะไปราดเขากฎหมายก็เอาผิดแล้วครับว่าคุณเดินมาแค่ขั้นตอนของการตระเตรียมการกฎหมายบอกว่ามีความผิดทางอาญาเกิดขึ้น ดังนั้นองค์ประกอบแรกของคำว่าผู้เสียหายเนี่ยเราจะดูว่าบุคคลนั้นเป็นผู้เสียหายตามปวิอาญาหรือไม่ต้องดูองค์ประกอบข้อที่1คือมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นหรือยัง เอาใหม่ครับ ตัวอย่างเมื่อสักครู่บอกครับว่านภาพรต้องการที่จะทำร้ายวรการ เราเปลี่ยนตัวอย่างใหม่ครับว่า คราวนี้วรการต้องการที่จะยิงพัชระ วรการก็มีปืนอยู่หนึ่งกระบอกครับ ในปืนนั้นก็มีกระสุนบรรจุอยู่ในอาวุธปืนเต็มครับ พร้อมที่จะยิงพัชระได้เมื่อไหร่ เมื่อเจอปุ๊บยิงทันทีครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะไปเตรียมของให้ไปบวช
ครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา
อาณัฐวุฒิใช่ไหมครับ
ครับผม
และจะเข้ามาอีกไหมหรือว่าขาดเลย
เดี๋ยวเข้ามาอยู่ครับไปเตรียมของครับ
โอเคครับ ครับผมครับ วรการเขาตั้งใจว่าถ้าเจอพัชระเมื่อไหร่ จะใช้ปืนกระบอกเนี้ยที่มีกระสุนบรรจุอยู่ยิงไปที่ศีรษะของพัชระ วันเกิดเหตุครับ วรการเจอกับพัชระ วรการยกปืนขึ้นมาครับ แล้ว เล็งไปที่ศีรษะพัชระ คำถามคือ ยกปืนขึ้นไปเล็ง แต่ยังไม่ได้เอานิ้วเข้าไปในโก่งไกปืน ถือว่าวรการมีความผิดหรือยัง มีการคิดหรือยังครับวรการ
มีแล้วครับ
มีการตกลงใจหรือยัง
มีแล้วครับ
มีการตระเตรียมการหรือยัง
มีแล้วครับ
มีการลงมือหรือยังครับ ถ้าวรการตีว่ามีการลงมือแล้วแสดงว่าพัชระเป็นผู้เสียหาย ถ้าวรการตีว่ายังไม่มีการลงมือ พัชระไม่ใช่ผู้เสียหาย มีการลงมือหรือยังครับใช้อาวุธปืนเล็งไปที่ใครสักคนหนึ่ง
ลงมือแล้วครับ
คำตอบคือลงมือแล้วครับ จำไว้เลยนะครับถ้าใช้อาวุธปืนนะครับตอนที่เราเรียนกฎหมายอาญามาครับว่าถ้าใช้อาวุธปืนยกขึ้นเล็งต่อใครก็ตาม เราถือว่าเป็นการลงมือกระทำความผิดแล้ว ไม่จำเป็นครับว่าต้องเอานิ้วเข้าไปในโก่งไกปืน ไม่จำเป็นครับว่าต้องยิงเสียก่อนถึงจะถือว่าเป็นการลงมือ ดังนั้น การเดินไปสู่องค์ประกอบข้อที่1คือต้องมีการกระทำความผิดทางอาญาให้เราดูครับว่ามันครบ4ขั้นตอนหรือยังคิดตกลงใจตระเตรียมการและลงมือหรือยัง ส่วนลงมือแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่สำคัญครับถือว่ามีการกระทำความผิดทางอาญาแล้ว แต่เพียงแต่ยกเว้นในความผิด4ประเภทนี้ว่าไม่จำเป็นต้องเดินมาถึงแค่ลงมือแค่คุณแค่คิดตกลงใจตระเตรียมการกฎหมายบอกว่ามีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นในกรณีที่เป็นเรื่องของการตระเตรียมที่จะทำร้าย ตระเตรียมที่จะปรงพระชน องค์พระมหากษัตริย์ราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือพระบรมวงศานุวงศ์อันนี้ครับคุณคิดตกลงใจตระเตรียมการแม้คุณไม่ลงมือกฎหมายบอกคุณผิดนะ การตระเตรียมการที่กระทำความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร การตระเตรียมการที่กระทำความผิดต่อความมั่นคงภายนอกราชอาณาจักรที่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการตระเตรียมการที่จะวางเพลิงคุณไม่จำเป็นต้องลงมือครับกฎหมายบอกว่าคุณเดินมาถึงแค่3ขั้นตอนกฎหมายก็เอาผิดแล้ว นี่คือต้องที่1ครับต้องมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้น ต้องที่2ครับ การที่จะเป็นผู้เสียหายได้จะต้องได้ความว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลตามกฎหมาย คำว่าบุคคลครับต้องที่2คือต้องเป็นบุคคลเนี่ย หมายถึงเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้ครับ หรือจะเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นก็ได้ บุคคลธรรมดาหมายความว่าไงครับ บุคคลธรรมดาคือบุคคลที่คลอด แล้วอยู่รอดเป็นทารก นั่นก็หมายความว่าเมื่อคลอดออกจากครรภ์มารดามีลมหายใจเพียงเสี้ยววินาที ถือว่าเขาเป็นบุคคลครับ แต่ถ้าเกิดคลอดออกมาแล้ว ไม่มีลมหายใจ บุคคลดังกล่าวไม่ใช่บุคคลตามกฎหมาย ไม่มีสิทธิ์เป็นผู้เสียหายได้ ดังนั้นคำถามก็คือว่าเด็กทารกคนหนึ่ง เป็นผู้เสียหายได้ไหม คำตอบคือเป็นผู้เสียหายได้เพราะเขาเป็นบุคคลตามกฎหมายแล้ว นี่คือบุคคลธรรมดาครับ บุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นซึ่งเป็นบุคคลอีกประเภทหนึ่งที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายได้ บุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นก็คือนิติบุคคลเช่น ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคม วัดวาอาราม กระทรวงทบวงกรมเหล่านี้ครับเป็นบุคคลตามกฎหมายที่มีสิทธิ์เป็นผู้เสียหายได้ วัด เป็นนิติบุคคลครับ พระกฤษกรครับ พระกฤษกรตอนนี้อยู่ที่จำวัดอยู่ที่วัดไหนครับ
ครับ อยู่วัดทุ่งโป่งครับ
อยู่ที่ไหนครับอำเภอ
อำเภอบ้านโฮ่ง
เมืองครับ
อำเภอบ้านโฮ่ง
อำเภอบ้านโฮ่ง
ครับ
คนที่มีอำนาจจัดการแทนวัด ที่พระกฤษกร จำวัดอยู่คือใครครับ
เจ้าอาวาสครับ
เจ้าวาดครับ เจ้าวาดเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนวัด ที่พระกฤษกร จำวัดอยู่
ครับ
ดังนั้นวัดจึงเป็นนิติบุคคล วัดจึงเป็นผู้เสียหายได้มจรเป็นนิติบุคคลไหมครับมจรเป็นนิติบุคคลครับ คนที่มีอำนาจจัดการแทนมจรก็คือผู้อำนวยการมจรส่วนกลาง ที่มีอำนาจจัดการแทนมจรได้ ดังนั้นคำว่าผู้เสียหายในต้องที่2เนี่ยจึงหมายถึงบุคคลธรรมดาก็ได้ หรือหมายถึงบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นก็ได้ บุคคลธรรมดาคือต้องมีลมหายใจคลอดออกมาแล้วต้องอยู่รอดเป็นทารกจดคำนี้ไว้นะครับ สภาพบุคคล สภาพบุคคล เริ่มแต่เมื่อคลอด แล้วอยู่รอดเป็นทารก สภาพบุคคลนะครับเริ่มแต่เมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เขาคลอดออกมาแล้วเขาอยู่รอดเป็นทารกแม้จะเพียงเสี้ยววินาทีก็ถือว่าเขาเป็นบุคคลเขาอาจจะเป็นผู้เสียหายได้ถ้าครบองค์ประกอบอีก3ข้อที่เหลือ บุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นไม่มีลมหายใจครับไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เพราะเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติว่าเขามีตัวตนอยู่ บริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดนิติบุคคลต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นผู้เสียหายได้แต่ต้องมีผู้มีอำนาจจัดการแทน นี่คือต้องที่2ครับ ส่วนต้องที่3นะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก คือต้องได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดอาญาฐานนั้นๆสิ่งที่พวกเราไปค้นคว้ามานะครับใน3คำคำที่เกี่ยวกับต้องที่3ก็คือคำว่าคุณธรรมทางกฎหมาย ผมเคยบอกกับพวกเราไปครับว่า หลักเกณฑ์สำคัญที่เราจะดูว่า ใครเป็นผู้เสียหายเนี่ย ขอให้พวกเราแยกแยะให้ออกครับว่า ความผิดที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดต่อแผ่นดินหรือความผิดต่อส่วนตัว ถ้าเราสามารถแยกออกครับว่าความผิดนั้นเป็นความผิดต่อแผ่นดิน ถ้าเราสามารถแยกออกครับว่าความผิดนั้นเป็นความผิดต่อส่วนตัวเราจะรู้เลยครับว่าใครจะเป็นผู้เสียหายในความผิดฐานนั้นๆจำได้ไหมครับว่าผมบอกว่าถ้าเป็นความผิดต่อแผ่นดินคนเสียหายคนแรกคือ ใครครับ
รัฐค่ะ
คนเสียหายคนแรกคือรัฐครับ ถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดต่อส่วนตัวคนที่เสียหายไม่มีทางเป็นรัฐครับรัฐไม่มีทางเสียหายในความผิดต่อส่วนตัวได้คนที่เสียหายคือเอกชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำความผิดฐานนั้นๆแต่ในความผิดต่อแผ่นดินนั้นแน่นอนครับว่าคนเสียหายคนที่หนึ่งเป็นรัฐ อาจจะมีเอกชนร่วมเป็นผู้เสียหายกับรัฐได้ถ้าคุณธรรมทางกฎหมายคุ้มครองเอกชนรายนั้นๆไว้ ผมจึงให้พวกเราไปค้นคว้าครับว่าคำว่าคุณธรรมทางกฎหมายที่พวกเรา ไปศึกษามา ที่มันเกี่ยวข้องกับวิอาญา เราไปค้นคว้าแล้วได้อะไรมาบ้างบางคนก็ตอบมาดีครับบางคนก็ไม่ตรงกับสิ่งที่ต้องการที่จะให้พวกเราไปค้นคว้า
มันส่งได้ก็ครับตัวปี อันตีของนะครับส่งได้ก็
ลองไล่เรียงดูครับว่า
คนติดตาม
จากการที่พวกเราไปค้น
อ๋อครับ
คว้าคำว่าคุณธรรมทางกฎหมายมาเนี่ย
ครับ
แต่ละคนมีมุมมองหรือแนวคิดของการค้นคว้ามาอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะกระจายความคิดนั้นให้กับเพื่อนๆนะครับ พัชระลองบอกสิครับว่าคุณธรรมทางกฎหมายที่พัชระไปค้นคว้ามา หมายถึงอะไรครับ
ครับอาจารย์ คุณธรรมทางกฎหมายของผมนะครับ คือ ประโยชน์หรือคุณค่าของการอยู่ร่วมกัน ที่กฎหมายคุ้มครอง หรือประโยชน์ที่กฎหมายคุ้มครอง จึงกล่าวได้อีกนัยหนึ่งว่าคุณธรรมทางกฎหมายคือเหตุผลของ การดำเนินความผิด อาญา ซึ่งคุณธรรมทางกฎหมายที่ได้รับ การยกระดับนี้ ยกระดับขึ้นเป็นคุณธรรมทางกฎหมายในทางกฎหมายอาญาไม่ว่าจะใน ประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอาญาอื่นล้วนแล้วแต่เป็นคุณธรรมทางกฎหมายที่สำคัญและ จำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ในสังคมทั้งสิ้นครับ
จากการค้นคว้ามาแล้วเราเข้าใจว่ายังไงอ่ะจากการอ่านมาทั้งหมดแล้วเข้าใจว่าคุณธรรมทางกฎหมายคืออะไร
คุณธรรมทางกฎหมาย ถ้าในความคิดนี่คือ คุณธรรมที่แบบซื่อตรงต่อกันและกันนะครับแบบ ไม่โกหกกันหรือว่าไม่ ยุแยงอะไรกันนะครับซึ่ง ทำอะไรทำแบบตรงๆครับ แบบไม่อ้อมค้อมอะครับทางกฎหมายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ครับครับตัวเอง
โอเคครับในมุมมองของพระองค์เมืองแล้วครับ คำว่าคุณธรรมทางกฎหมายหมายถึงอะไรครับ
ครับอาจารย์พูดย่อๆก็แล้วกันนะครับอาจารย์ไม่อ่านนะ
อ่าครับ
คือจากที่ผมหามาผมได้ประมาณว่าเป็นสิทธิของบุคคลอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์คุณธรรมทางกฎหมายครับ
อ๋อครับได้
หมายถึงสิทธิของบุคคล
ครับมันจะแปลงก้าดีไหมครับพูดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ ผู้หญิงหน่อยครับสุภาพรครับ
ครับ ครับครับครับได้ครับ ครับครับ
คุณธรรมทางกฎหมายครับคุณสุภาพร
อาจารย์ครับอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนครับจะไปสวดศพสวดไอ้สวดถอน
ครับครับครับนิมนต์ครับเชิญนะครับ สุภาพรครับ อยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะครับ พระยี่ตาลครับ คุณธรรมทางกฎหมายครับ
ครับผม คุณธรรมทางกฎหมายครับหมายถึงประโยชน์หรือคุณค่าเหมือนดังพัชระเลยครับผม
อ๋อเหมือนกันเลย
แต่ว่าใน ครับผมเพราะไม่ใช่น่าจะค้นหาที่เดียวกันมั้งครับ ผมว่า
โอเค
คุณธรรมทางกฎหมายครับคือ คุณค่าที่อยู่ร่วมกันครับ ทุกคนนะมี
คุณค่าที่อยู่ร่วมกัน
ครับ ครับผมทุกคุณค่าที่อยู่ร่วมกันของคนในสังคมครับที่กฎหมายคุ้มครองไว้อย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม
ครับอย่างยกตัวอย่าง
มี
ครับผมยกตัวอย่างเช่นครับนักดับเพลิงใช่ไหมครับเข้าไปดับเพลิงอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเด็กทารกที่ติดอยู่ในเพลิงนั้นแล้วก็ ตัดสินใจนักดับเพลิงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเด็กลงออกมาแต่ว่าในแง่คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากลัวเด็กตายใช่ไหมครับแต่ยังไงก็ต้องช่วยก่อนนะครับแต่ผลปรากฏว่าเด็กเด็กนั้นที่โยนออกจากหน้าต่างนะครับเด็กเด็กตายนะครับ แล้วเด็กได้เสียชีวิตไปแต่ว่า นัก <coughs> อะไรครับ เดี๋ยวนะครับ แต่ว่านิติอะไรเหรออัยการอย่างเงี้ยครับเขาเห็นเราเห็นว่ามันก็เป็นคุณธรรมที่คุ้มครองไว้อยู่อย่างเงี้ยครับคุ้มครองนักดับเพลิงไว้อยู่อย่างเงี้ยครับมันไม่มีความผิดนะครับอาจารย์ประมาณนี้ครับ
โอเค
ครับผม
แล้วนิสิตคนอื่นที่ค้นคว้ามีใครที่มี ประเด็นของการค้นคว้าและคำตอบที่แตกต่างจากพระ ยี่ตาลนะครับหรือพระชระบ้างไหมครับ หรือว่าตำราเล่มเดียวกัน วรการคำตอบเหมือนกันไหมครับ
ของผมก็จะเป็น สิ่งที่กฎหมายให้ความคุ้มครอง ตัวอย่างเช่น ความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ สิ่งที่กฎหมายให้ความคุ้มครองก็ คือไม่ใช่ตัวทรัพย์นะครับ แต่เป็นเพียงกรรมของการกระทำครับคือตัวทรัพย์ แล้วก็ จะเป็นกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองที่อยู่เหนือตัวทรัพย์นั้น จะเป็นคน ที่ มีสิทธิ์ครอบครองนะครับ อันนั้นคือคุณธรรมทางกฎหมายคุ้มครอง ตัวบุคคลอยู่ครับ
โอเคครับ
ไป วันนั้นที่ลำพูนนี่แฟนมันมาส่งกันนี่ว่าครับแล้วไอ้นั่นจะ
เราทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่า ในกรณีที่เป็นความผิดต่อส่วนตัว
ตัดสินใจว่าจะไปส่งผมเนี่ยเหรอไปรษณีย์เอาไอ้ว่ะ
นะครับกับกรณีที่เป็นความผิดต่อแผ่นดิน
คือมันแล้วไปก่อนนี่ มันจะแปลงหน่อยนี่พี่
ถ้าเราสามารถแยกออกแล้วครับว่าความผิดนั้นเป็นความผิดต่อส่วนตัวแน่นอนครับว่าคุณธรรมทางกฎหมายในความผิดฐานนั้นๆ
ครับ กับ นี่ ผมบอกฮู้แล้วเพราะว่าผมติดต่อที่พี่อย่างกันเพราะผมจะได้เป็นคนส่งเนาะ
จะต้องคุ้มครองเอกชนที่ได้รับความเสียหาย
พี่ก็ติดต่อเขาคนที่มาส่งนี่กัน
เอกชนที่ได้รับความเสียหาย
กับนี่ถ้า พี่จะส่งไปกรุงเทพอะพี่มาฮับไปส่งเองเหรอ
เอกชน ที่ได้รับผลกระทบ จากการที่กระทำความผิด
เพราะตอนนี้เขามาให้ส่งกันเพราะว่าเขาปิดนี่ว่ะ
เกิดขึ้นฐานนั้นๆเอกชนรายนั้นย่อมได้รับความเสียหาย
เขามาให้ส่งกัน นี่พอดี
ตามองค์ประกอบในข้อที่3คือได้รับความเสียหายเนื่องมาจากการกระทำความผิดนั้นๆ ประเด็นนี้ไม่ค่อยยุ่งยากครับ
เออ ครับครับเดี๋ยวก่อนนะ
ประเด็นที่เราจะต้อง
ครับ
ทำความเข้าใจก็คือว่า
เออเดี๋ยว
ในความผิดที่เป็นความผิดต่อแผ่นดิน
ครับเดี๋ยวผมโทรหาก่อนเนาะคือมาเอาไว้ที่วัดนี่เนาะวันพุธเนาะ
เราบอกว่าคนเสียหายคนแรกคือรัฐ เอกชนอาจจะเป็นผู้เสียหายได้
เอามาวันพุธเนาะครับครับตะกี้เข้าไปเอาแล้วมันอยู่ได้อ่ะเพราะว่าเขาเอาที่รถไปตัวอ่ะแรกๆจะเอาปิ๊กมาละ
ถ้า คุณธรรมทางกฎหมายมุ่งคุ้มครองไว้ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ เพื่อให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
ความผิดเหล่านี้ครับ ความผิดที่ขึ้นต้นด้วยพระราชบัญญัติ
ครับครับ
ซึ่งผมจำได้ว่าเคยเขียนให้ดูบนกระดานไปแล้ว
ครับได้ครับ ครับครับ
ความผิดที่ขึ้นต้นด้วยพระราชบัญญัติส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติใดก็ตาม
ครับ ครับเดี๋ยวพี่ผมว่าวางสายก่อนดีกว่าเดี๋ยวขอไปส่งนะ
ส่วนใหญ่ 90% เป็นความผิดต่อแผ่นดิน
ครับ ครับผมโทรบอกเขาคือเขาเอาปิ๊กมาเห็นมาไปส่งละ
นั่นหมายความว่าคนเสียหายคือรัฐ
ครับ
เอกชนไม่มีทางเป็นผู้เสียหายได้
ครับครับ ครับผมครับ
แต่จะมีความผิด
คุณพี่ มันส่งแล้วเหรอยังส่งตะกัน เออเอาปิ๊กมาไว้วัดนี่หว่ามันพวกมันจะมาเอาอีหว่าทุยมันพวกไปรษณีย์ปิดอีหว่า ครับครับทุยขอรบกวนเลยครับพี่ เออมันยังค้าง
ครับ
ค้างครับอาจารย์ครับ
อาจารย์คะเสียงหายค่ะ
เน็ตอาจารย์เริ่ม
พอดีไฟดับครับไฟดับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับไฟดับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแป๊บนึงรอสักครู่ครับ
ครับผม
อาจารย์
ไฟดับไฟดับเฟรม
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
รู้สึกได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับ ได้ยิน
โอเคครับพอดีมันเกิดไฟดับบ้านที่เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวผมใช้โทรศัพท์มือถือของลูกชายนะครับในการ บรรยายไปพลางก่อนนะครับ อันนี้จะพ่อเปิดกล้องได้ไหม เขาจะ งั้นปิดกล้องก่อนนะครับว่ามันมืดนะครับ ปิดประตูก่อน โอเคครับได้ยินเสียงนะครับ
ได้ยินครับอาจารย์
โอเคครับเราต่อครับถ้าเกิดว่าไฟมาเมื่อไหร่นะครับหรือว่าผม มีอาการไม่ไหวยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเพราะว่ามันตอนนี้มันค่อนข้างมืดนะครับ ในส่วนของคุณธรรมทางกฎหมายเนี่ยเราต้องแยกอย่างนี้นะครับว่าในส่วนกรณีที่เป็นความผิดต่อแผ่นดินนะครับแน่นอนครับว่าคนเสียหายคือรัฐแน่นอนแต่ถ้าเป็นความผิดที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวคนเสียหายย่อมเป็นเอกชน ประเด็นที่พูดค้างไว้เมื่อสักครู่ก็คือว่าความผิดที่ขึ้นต้นด้วยพระราชบัญญัติ ส่วนใหญ่เป็นความผิดต่อแผ่นดินคนเสียหายคือรัฐก็จะมีความผิดอยู่ประมาณ 10% ครับที่ขึ้นต้นว่า